ไอ้วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
สวัสดีครับ พบกับวิชาสุขศึกษา นำเสนอโดยครูวีรยุทธ์เฮหาสุข วันนี้ขอนำเสนอเรื่องหน้าที่ของอวัยวะภายนอก ตา อวัยวะสำคัญที่เอาไว้รับแสง สี และภาพ ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรา หู เป็นอวัยวะที่ใช้รับเสียงหรือฟังเสียง จมูกมีหน้าที่สำหรับหายใจ และสูดดมกลิ่นต่างๆ ปากและฟันช่วยในการพูดให้ออกเสียงชัดเจนขึ้น และช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร แขนและมือทำให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวได้สะดวก และช่วยหยิบจับสิ่งของ ขาและเท้าสามารถเคลื่อนไหวไปยังที่ต่างๆ และทำให้ร่างกายของเรายืนได้ ก็ขอจบเรื่องอวัยวะภายนอกไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ